ครับวันนี้ก็พามาชม สวนครับผม สวนของปู่นะครับ ปู่ก้านครับที่เสียไปแล้วครับแกได้ทิ้ง มรดกไว้ให้นะครับนี่ก็ อันนี้พ่อก็ปลูกต้นสักนะครับปลูกสักปลูกยางนารอบๆนะครับกล้วยนะครับแล้วก็ อ่า ผัก ริมรั้วนะครับนี่ครับพวกแคพวกมะละกอครับ นี่นะฮะ แล้วก็เนี่ยมะขามยักษ์ครับตรงนี้ นี่ก็เป็นสระน้ำที่ขุดมานานแล้วนะครับเป็นสิบสิบปีนะครับ บรรยากาศรอบๆครับ นี่ก็จะเป็น กล้วยนะครับ กล้วยไข่ครับนี่ ยาวไปครับอันนี้ผลงานของพ่อนะครับผม ไม่ได้ปลูกนะครับเป็นพ่อกับแม่นะครับมาปลูกนะฮะนี่ อันนี้ก็ นี่ฮะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เก็บนะครับ นี่บรรยากาศตรง ห้องพักครับนี่ ห้องพัก ใครที่สนใจนะครับก็ พักได้ครับ คืนละ สองร้อยห้าสิบครับผมมีน้ำนะฮะ มีน้ำมีไฟครับมีพัดลมให้นะไม่มีแอร์นะครับมีห้องน้ำ เอาดอนะครับนี่แบบบ้านนอกบ้านนอกครับบรรยากาศ นี่อันนี้ก็ ผมออกแบบเองนะฮะอันนี้ผลงานก็ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมากครับ นี่ฮะ อันนี้ก็ไม่ได้จัดอะไรนะครับวันนี้พ่อก็เอาเป็ดเอาไก่มาเลี้ยงครับก็เลย บอกให้เอาออกครับนี่ก็เลยเลาะออกครับมันจะมีรามีไรขึ้นนะครับนี่ นี่ก็เป็นที่เก็บไม้นะครับไปในตัว นี่ครับจุดสวยอยู่ตรงนี้ครับต้นเสม็ดแดงครับนี่บิดนะฮะ เสม็ดแดงบิดเป็นตัวเกลียวนะครับนี่
โอ้หน่วยนั้นนกกินมด หน่วยนั้นซุก นกกินมดเลยมีสี่ห้าพวงนะ
หน่วยอะไร
หน่วยนมงัว
เอาหน่วยคือกันนี่
โอ้หน่วยซุกนั่นเนี่ย ขึ้นขึ้นไม่รอดเลยลงพื้น
มีนมงัวนะครับนี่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 ครับนี่ต้นเครือมันครับนี่ นู่นครับแดงๆนะครับ
เก็บไปแล้วสองสามนั่นนั่นให้แม่นขึ้นเอาอันนั้นนะพวกนั้นยังกินได้นะ
ไหน
แดงโรยนะ นี่ต้องผ่ากิ่งนี่แล้วขึ้นไปเจอ
อ๋อนู่นครับนมงัวครับ
นี่อีกพวงหนึ่งใช่ไหมเนี่ยอันนี้ก็กินได้นี่ ยังไม่งอมหรอกถ้างอมนกมันกินหมดแล้ว มีอยู่เป็นสิบพวงนะแต่ว่าขึ้นไม่กล้าขึ้น
นี่ฮะ
นี่เอาแต่ข้างล่าง
อันนี้ก็ไม่ได้จัดอะไรไว้นะครับนี่ก็ทิ้งทิ้งไว้ครับ ปลูกเรื่อยๆ เล่นๆครับนี่อันนี้ก็จะเป็นตรงนั้นก็จะเป็นโซนคอกไก่นะครับคอกเป็ดคอกไก่ นี่ นี่ที่ล้างจานครับ <laughs> น้ำขุ่นนิดนึงครับเพราะว่าฝนตกใหม่นะครับ อันนี้บรรยากาศรอบๆครับ ถ้าหน้าหนาวนี่มาเป็นลานกางเต็นท์ได้สบายๆครับน้ำไฟพร้อม นี่ บรรยากาศก็เนี่ย ก็พอใช้ได้ครับ มีมะขามหวานนะครับต้นนี้ นี่ฮะโฮมสเตย์เล็กๆ พอดีหนูเข้าครับก็เลยให้พ่อมาเปิด
ไม่กลัวซะด้วย
นี่ฮะนี่ ก็ตกแต่งเองครับ โอเคครับ